สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หนูก็นำเทคนิควิธีการเคล็ดลับหน้าใสมาบอกวิธีการมาร์กหน้ากำจัดริ้วรอยด้วยว่านหางจระเข้นะคะทุกคน นี่คือว่านหางจระเข้ที่หลายๆบ้านหลายๆคนอาจจะมีติดบ้านติดเรือนติดครัวเอาไว้ เพราะว่านหางจระเข้ของเราที่เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านของเราที่หลายๆคนหลายๆบ้านมีอยู่ บอกเลยว่าเด่นทั้งสรรพคุณทางด้านทางยาและเด่นทางด้านสรรพคุณของด้านการดูแลผิวพรรณเชื่อได้เลยว่าหลายๆแบรนด์ผลิตภัณฑ์หลายๆแบรนด์เวชสำอางหลายๆตัวบางตัวยังมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ที่เรียกกันในศัพท์ทางยาหรือทางเวชสำอางคืออะโลเวล่านั่นเองนี่คือสรรพคุณทางด้านอะโลเวล่าพี่หนูจะบอกเลยว่าว่านหางจระเข้ที่เรียกกันศัพท์ไทยๆตามชาวบ้านเรียกกันตัวนี้นะถ้าเด่นทางด้านเรื่องการดูแลผิวพรรณเรื่องอ่าส่วนผสมของเวชสำอางตัวนี้เป็นตัวช่วยลดการอักเสบของสิวลดการเกิดสิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราอะค่ะ ไม่เป็นแผลเป็นลดแผลเป็นเพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นบำรุงผิวหน้าของเราให้แข็งแรงและอ่าลดความแห้งกร้านด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญค่ะทุกๆครั้งที่พี่หนูมีความรู้สึกว่าผิวหน้าแห้งตัวนี้ก็เป็นอ่าพืชสมุนไพรที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็สามารถหยิบจับได้ง่ายมากๆพี่หนูก็จะนำมาเปลือกปอกเปลือกนะคะปอกเปลือกแล้วก็อ่า หยิกหยิกหยิกน้อยหยิกหยิกให้มันเป็นเนื้อวุ้นหรือบางคนอาจจะไม่มีเล็บไม่มีอะไรก็พยายามนะคะใช้ช้อนขูดเนาะทุกคนใช้ช้อนขูดแล้วก็นำนะคะอ่าว่านหางจระเข้ตัวนี้ที่มันเป็นวุ้นๆนะคะเป็นเมือกๆเนี่ยมาทานะคะให้ทั่วผิวหน้าเว้นบริเวณ ขอบตาแล้วก็ปากเอาไว้นะถ้าเกิดว่ามันไหลเข้าตาก็เกิดอาจจะเกิดการแสบได้แล้วก็ เข้าปากเนาะถ้าใครไม่อยากให้เข้าปากก็พยายามเม้มปากเอาไว้นี่ก็ทำตามพี่หนูพี่หนูทาตอนที่หน้าแห้งๆนะคะทุกคนแล้วก็จะหมักทิ้งไว้นะคะอ่า สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือบางคนอยากหน้าเงาหน้าใสหน้าวิ้งก็หมักข้ามคืนไปเลยนะคะเช้าค่อยล้างออกหมักนอนได้ค่ะไม่เป็นไรอันนี้เป็นการพอกหน้าด้วยสูตรพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะคะทุกคนเราก็เชื่อว่าหลายๆคนสาวๆหลายๆท่านก็คงไม่อยากจะอ่าเสียค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลผิวหน้าได้ดีมากๆเลยวันนี้พี่หนูก็นำเทคนิคและวิธีการมาฝากทุกคนอ่ะเรามาพูดถึงสรรพคุณทางด้านทางยากันบ้างตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นการเจริญอาหาร เนาะปรับสมดุลในระบบการย่อยอาหารของเราได้ดี แล้วก็ปรับสมดุลในระบบลำไส้ได้ด้วย ช่วยต้านอนุมูลอิสระนี่แหละค่ะสรรพคุณเด่นๆที่พี่หนูคัดสรรเอามาเนื้อเนื้อเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะบอกเลยว่าก็พยายามจะทำคลิปดีๆมีประโยชน์นะคะ เอามาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ว่าพืชสมุนไพรพื้นบ้านมีประโยชน์ได้ครอบคลุมจริงๆ โอเคค่ะพี่หนูขอตัวไปมาร์กหน้าก่อนนะ อันนี้บอกก่อนไว้เลยมาร์กหน้าแห้งจะรู้สึกตึงๆนิดๆไม่ต้องตกใจนะ พอแห้ง สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีก็สามารถล้างออกได้ หรือใครจะไว้ค่ำคืนก็ล้างเช้าทีเดียวเลยนะคะ จะทำให้เห็นผลนะคะ หน้าใสนะคะ หน้าใสหน้าตึงขึ้นนะคะ สามวันเจ็ดวันรู้เรื่องค่ะพี่ลองไปดูนะ พี่ๆเพื่อนๆลองไปอลองทำกันดูนะคะ ทุกคน โอเค บ๊ายบาย คลิปนี้ลาไปก่อนอ่ากดติดตาม กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ